ຫຼືວ່າຮອງອັນດັບທີສອງເນາະ ກໍຄືທີສາມ ອ່າ ລະແມ່ນບັ້ງໄຟຂອງທ່ານເພັດສະໝອນ ຍຸດລືໄຊ ທຳເວລາໄດ້ໜຶ່ງນາທີ ສິບເກົ້າວິນາທີເນາະ ອັນນີ້ເປັນບັ້ງບັ້ງໄຟທີ່ໄດ້ທີ່ສາມ ບັ້ງໄຟທີ່ໄດ້ອັນດັບທີ່ສອງ ນັ້ນກໍຄືບັ້ງໄຟຂອງທ່ານວຽງທອງ ຈຸລມະນີ ທຳເວລາໄດ້ໜຶ່ງນາທີ ຊາວຫ້າວິນາທີ ແລະລາງວັນອັນດັບທີ່ໜຶ່ງ ບັ້ງໄຟແສນອັນດັບທີ່ໜຶ່ງປະຈຳປີນີ້ໄດ້ແກ່ <laughs> ບັ້ງໄຟ บี ເອັມ ຊາວ ບໍ່ແມ່ນ ບັ້ງໄຟຂອງທ່ານວັນທອນ ບຸດສົມພັນ ທຳເວລາໄດ້ສອງນາທີ ສາມສິບສາມວິນາທີ ເຈົ້າ ฉันขอถือเป็นเกียรติให้เชิญผู้ที่ได้อันดับที่หนึ่ง บั้งไฟอันดับที่หนึ่งคือคือทางท่านวันทอน บุตรสมพันธ์ จากแผนก อุตสาหกรรมการค้าแขวง ทางท่านเวียงทอง จุลมณี ทางท่านเพชรสมร ยศลือไซขอถือเป็นเกียรติให้เชิญทั้งสามท่านขึ้นถึงเวทีเพื่อจะได้รับรางวัล นั่นก็คือเงินสด ตามที่ได้ตกลงของคณะกรรมการรางวัลที่หนึ่งเป็นเงินสดสิบเจ็ดล้านกีบ ขอถือเป็นเกียรติให้เชิญรางวัลที่สองเป็นเงินสด สิบห้าล้านกีบ และรางวัลที่สามเป็นเงินสด สิบสองล้านสิบเอ็ดบาท สิบสองล้านกีบ ขอถือเป็นเกียรติให้เชิญทั้งสามพัน ให้เกียรติขึ้นทั้งสองเวทีเพราะว่าสร้างภาพพอจะได้บันทึกภาพในการมอบรางวัล ในครั้งนี้เราขอถือเป็นเกียรติให้เชิญ อาเซิน ทางผู้ที่ได้อันดับที่หนึ่งเราทางท่านวันทอน บุตรสมพันธ์อันดับที่สองทางท่านเวียงทอง จุลมณีอันดับที่สามทางท่านเพชรสมร ยศลือไซ และอีกท่านหนึ่งคณะกรรมการเพิ่น แจ้งมายังบรรดาท่านบรรดาพ่อแม่พี่น้องเขา สำหรับบั้งไฟน้อยเราแข่งขันในเวลาเพิ่นสิปิดในเวลา สิบหกโมงโอ้สิบแปดโมงศูนย์ศูนย์ก็คือหกโมงเนาะเพิ่นจะได้ปิดถือว่าหกโมงแม่เพิ่นปิดการแข่งขันเด้อสำหรับบั้งไฟน้อยเนาะอาจจะสั้นขอให้บรรดาท่านเฮาที่พรเนาะผู้ใดที่ยังบ่ทันได้จูดผู้ใดที่ยังบ่ทันแข่งขันเราให้เอาบั้งไฟของท่านเข้าไปสู่สนามการแข่งขัน อยากขอโทษเป็นเกียรติให้เชิญเนาะทั้งบั้งไฟผู้ที่ได้อันดับที่หนึ่งทั้งเวทีเลยไอ้ ทางท่านวันทองบุตรสมพันธ์ อันดับที่สองเราทางท่านเวียงทองจุลมณีอันดับที่สามเราทางท่านเพชรสมรยศนุไซ เป็นเกียรติมอบรางวัลในครั้งนี้ขอถือเป็นเกียรติเฮียเชิญทางท่านบุญมีพิมสอน ทางท่านประธานสภา เขตสิบสองแขวงขมวลของพวกเราให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลครั้งนี้ อ่ามาแล้วน้อง
อันกรรมการประกาศไปกินีบริอ่านรางวัลเนาะ ตัวจริงเงินมันอยู่ในข้าพเจ้านี่ รางวัลที่หนึ่งแหละสิบห้าล้าน รางวัลที่สองแหละสิบล้าน รางวัลที่สามแหละแปดล้าน รวมกันเนี่ยเป็นสามสิบสามล้าน แต่ว่า แต่ก็ตกลงกันแล้วเนาะน้ำมันอีกสิบไปใช้เรื่องเขาวัดหมด แต่ว่าอันนี้ก็เรื่องศักดิ์ศรีเนาะเพิ่นได้นี่เราได้มอบให้เพิ่น แต่อันนี้มันเพิ่นก็เฮ็ดบุญมาแล้วนะบารมีก็ส่งให้เพิ่นไปเรื่อยๆเนาะเอออันนี้ข้าพเจ้าเสนอได้แล้วเนาะ เอออันนี้ก็สำหรับรางวัลเนี่ยนั่นแหละเนาะ ปีนี้คือว่าหลานเขาปีกายปีหน้าเสียไม่ได้ห้าสิบล้านเนาะ ปีนี้ได้สามสิบสามปีปีแล้วได้สิบห้าบ่หรือเศร้านี่ เนาะ อ้าวขอบคุณขอบใจเด้อมาทุกทุกคน
เอาอันดับที่หนึ่ง มอบอันดับที่หนึ่งก่อนเนาะ ก็แม่นทั้งท่านวันทองพุทธสมพันธ์จากแผนกอุตสาหกรรมการค้าแขวงได้รางวัลอันดับที่หนึ่งในบั้งไฟแสนสำหรับปีนี้ เป็นเงินสดสิบห้าล้านกีบ อย่าพอก่อนกูเดี๋ยว พอก่อน อันดับที่สอง ทางท่านเวียงทองจุลมณีเอ็นตางหนาเพื่อนเนาะขึ้นมอบไปขึ้นหับ ทางภาษีแขวงขมวลของพวกเราในอันดับที่สองเป็นเงินรางวัลสิบล้านกีบอันนี้ และอันดับที่สามทางท่านเพชรสมรยกมือใส่ ทางด้านหน้าเผ่าสากลแขวงขมวลของพวกเราได้อันดับที่สามเป็นเงินสดห้าล้านกีบเจ้าขอเสียงตบมือทุกทุกท่าน และบัดนี้เชิญทั้งท่าน ถ่ายรูปก่อน โอ้เป็นให้ถ่ายน้ำอีก
ແດນອຸດົມວິໄລ ລົງມາຮ່ວມຮ່ວມໃຈ ກ້າວເດີນໄປຕາມສາວາສະໜາ ກ້າວເດີນມາຕຳບາ ຜູ້ປາກກາງສະອາດນຳບານ ກ່ຽວ ກ່ຽວ ຜູ້ໃດບໍ່ກ່ຽວກໍຍົກອອກເລີຍເດີ. ງາມຫຼາຍທີ່ສີພັນດອນ ບ້ານເກີດຂອງເຮົານີ້ນາ ຫຼາຍເດືອນຫຼາຍປີຈາກລາ ຫຼາຍເດືອນຫຼາຍປີຈາກລາ ມາຍ້ອນຕາມາ ເຮົາຮັກແຜ່ນດິນ ເຮົາຮັກຊັບສິນບ້ານເມືອງ ຮັກສຽງຄຳລຳສີພັນດອນ ຮັກສຽງຄຳລຳສີພັນດອນ ມາໄດ້ຈາກດອນ ກໍບໍ່ລືມງ່າຍ ສີພັນດອນ ຄົງດາວັນມາແລ້ວນາ ບ່ອນພະເພັງແລະງາມສະຫງ່າ ຫົວໃຈສາລາວໄດ້ວ່ານາ ສີພັນດອນ ຈົ່ງມາເອົາ ລວມໃຈທາງບ້ານເມືອງ ໃຫ້ຮຸ່ງເຮືອງຢູ່ເຢັນຢູ່ດີ ດິນແມ່ທີ່ຫາ ສຸຂີວັດທະນາ ອ້າວ ກ່ຽວ ກ່ຽວນີ້ ຂອບໃຈເນາະ ເບີນ້ຳໃຈ. ເຮົາຮັກແຜ່ນດິນ ເຮົາຮັກຊັບສິນ ຮັກສຽງຄຳລຳສີພັນດອນ ຮັກສຽງຄຳລຳສີພັນດອນ ມາໄດ້ຈາກດອນ ກໍບໍ່ລືມງ່າຍ ສີພັນດອນ ທຸງນາບ້ານ ก่อนฟังเพลงนั้นนั้น คนใจภาษาลาลาเรียกว่าดา เสือบ้านนา ยอมลูกหน้าตา
ไปหอบเหงาเข้ากันน้ำใจ จากแล้ว กูจะปี อยู่หน้าไทยเมืองไทยแต่มีที่สะก็ปักใหญ่ แต่หัวใจห่วงบ้านบ้าน ຂອບໃຈເດີ ມາລັຍນ້ຳໃຈເຈົ້າຂອງເງິນທຸກຄົນເນາະ ເພິ່ນໃຫ້ມາເພື່ອໄປຊື້ກໍຂໍໃຫ້ໄດ້ໄປເປັນແສນເປັນລ້ານເດີ ບຸນບັ້ງໄຟປີນີ້ຂໍໃຫ້ມ່ວນຊື່ນ ມາດູແລລູກ ອ້າຍພໍ່ຜູ້ດີ ນ້ອງນີ້ຂໍຄິດເບິ່ງກ່ອນ ໄດ້ຟັງຄຳອ້າຍມາ ສະທ້ອນຈົນໃຈອ່ອນເພຍ ຕອນອ້າຍຖິ້ມໄປ ເພື່ອບໍ່ເຫັນໃຈຂອງລູກກັບເມຍ ບັດຖືກເມຍນ້ອຍເຂົາເຄຍ ເຫັນລູກເມຍຢູ່ເຮືອນແຄ່ນ້ອຍ ອະໄພສະຍາ ຫາກອ້າຍນັ້ນກັບນ້ອງອີ່ຫຼີ ນັບຈາກວັນນີ້ ໃຫ້ຄົນດີຈຳໄວ້ຄູ່ ບໍ່ໄດ້ສັກອາຍ ຢ່າຄິດຫຼາຍ ລູກຍັງມີພໍ່ ເມຍນ້ອຍຖິ້ມອ້າຍຊັ້ນບໍ່ ເມຍເກົ່າຍັງລໍ ອະໄພສຸຍາ ຈັ່ງໃດກໍອະໄພສຸຢ່າງເດີ ຂອບໃຈມາໄລນ້ຳໃຈ ຂອບໃຈເຈົ້າຂອງເງິນກັນລະກັນ ຂໍໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍ ຖືກເລກຫົກໂຕເດີ ຫົກໂຕເດີ.